โอ้โอ้อุ๊ยโอ้
โอ้ ขอโทษนะคะคุณขอฉันเข้าร่วมด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญครับ รถมาแล้วฮะ
ขอบคุณนะคะ
เอ๊ะ เอาเพยอะฮะ เอาเพยล่ะ
ฮะ
เมียแกน่ะไหนว่าจะเอาล่มไปให้เขาไง
เออ
นั่นน่ะสิ
ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
โอ๊ยแหมฝนตกหนักเหลือเกินเนี่ยเปียกปอนเกือบหมดตัวแน่ อ้าว
เฮ้ย
ทำไมพ่อเปียกแบบนี้อะฮะ
ก็เขาออกไปรับเธอไงล่ะอ่ะส่งของมา
อ้าว
เออใช่จ้ะผมลงไปแต่ว่าไม่พบคุณ
นี่คุณไปเปลี่ยนเสื้อเถอะนะเดี๋ยวไม่สบายหรอกไปเลย
เออคุณก็เหมือนกันนะจ๊ะดูสิเปลี่ยนไปทั้งตัวเลยฮะ
อืม